มนุษย์เม่นอยากกินของส้มๆ สั่งผัวซื้อบักส้มกับบักสะตอมาให้กิน เพิ่นไปเห็นปลาฮาริ่งเพิ่นก็อดบ่ได้คือเก่า หัวเมียมักก็ซื้อมาให้เมียกินคือเก่า แม่นบ่ที่รัก เมื่อก่อนก็กินเด้ กินสี่ตัวคือกันจั่งซี้ล่ะ มื้อนี้กินอีกแล้วที่รัก โอ้ย เดี๋ยวปาดกัน เปิดบ่ได้ เปิดยากๆ
แต่ไม่สวย haring. แก่แล้ว
เมื่อวานสวยกว่าเนาะที่รัก
Ja.
เมื่อก่อนสวยกว่า มื้อนี้บ่สวย
You cannot see ใส่พลาสติก ที่รักไม่ไปโตแบบนี้มัน
โอเค เดี๋ยวอย่าเช็คให้ กับหอมหวาน โอ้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  ผัวก็อยาก อยาก อยากแฮง เอากินที่รักกิน
ไม่ อันนี้ไม่เอา มัน
มา มา อย่าเอาไปทิ้งมา
ติดโต
เว้ย แต่แม่นคักแน่เนาะ ผัวก็ได้ ผัวหิวรอบบ่าย เฮ็ดแนวกิน แซ่บบ่ แซ่บบ่ที่รัก
นี่
กินหอมหวาน ไม่ใช่ผอง เนี่ยมักไม่ใช่ผอง แต่ว่ากินจังซี่ล่ะ กับยกห้อย ผัวยิ้ม เห็นเมียกินมักคักเป็นหยังเจ้า แซ่บ ผู้ละสองตัว หอมหวานเนาะ แซ่บที่รักเนาะ เนื้อหวาน
ไม่สวยแต่แซ่บ
โตบ่งามคือมื้อนั้น มื้อนั้นโตงามมากเลย แต่ว่าแซ่บ มื้อนี้แซ่บ อร่อย มักกินทั้งผัวทั้งเมีย ไปตลาดนัดก็ซื้อ ไปตลาดนัดก็พากันกินได้สดๆ เขาลอกสดๆเลยตลาดนัด ตัวใหญ่ๆ โอเปนแฮน ดิลิก อร่อย 2 วันแล้วดิลิกเนี่ย
Bijna op. Ik niet nog.
อือฮึ
Voor โฆษณา
อือฮึ หัวหอมหวาน มากินหัวหอม ป้าดผัวไปตัวที่สองแล้ว <laughs> เขาพาเอาก้างออกให้
Genau
เขาพาก้างเอาก้างออกให้
ไป ไปเมืองไทยให้ปองไม่ได้
อืม
เสีย
เสียดายเอาไปให้ของเมืองไทยบ่ได้มันสิเสียว่าซั่นของเอ้ยได้ยินบ่เจ้าชื่นใจบ่ <laughs>
แต่เปรี้ยว เป็นไปได้
เอาดองไป ไปดอง
ไปดองไป
ดองก็บ่แซ่บแล้วก็บ่หวานจั่งซี้ดอก
ไม่เหมือนกันเลย
บ่คือกันคนละเทศ
อร่อยด้วยแต่ไม่เหมือนกัน
กินแบบนี้แล้วพ้องมักกินสด มนุษย์เม่น <coughs> นึกว่าสิบ่เป็นเม่นแล้ว นึกว่าสิหมดเม่นจั่งใด วันที่30เมษา เม่นมาเสย กินไวน์แดงไป3แก้วอะ ภายในชั่วโมงนั้นเลยมา เม่นก็ได้ ออกดีออกสดออกงามว่าซั่นเจอไวน์แดงเข้าไป พุ่นน่ะมันโตใหญ่โตมันหนาขอแหวกแล้วกัน พุ่นน่ะ ขอแหวกแล้วกันที่รัก แซ่บๆ มันเข้ากันตัว หอมหวาน หอมบ่เผ็ดหอมหวานหวาน นี่
So, หิวอีก
กินตับกับตัวถามเมียบ่ถามเมียให้เด้อให้เมียกินก่อนเด้อ มันสตอถาเด้อ สั่งสตอ แพงปานใดก็ซื้อให้เมียว่าเมียอยากว่าสั่นจักบาทถาม5 บาท <laughs> ยังอีกโอ้เอาตับมาเยอะเลย คนละเทศติที่รัก
หืม
เพิ่นซื้อตับมา สองตับ คนละรส
คุณอ่านอะไร Room
โลมพาเต
Ja, อันนี้ Teewurst.
ที่วอต
Teewurst.
เตวอต <laughs> อ่านสอนไม่อ่านเป็นตับคือกันตับบดคือกันแต่คนละรส
แหมอันนี้อร่อยชอบ
ชอบยังไงกินทีละ
Teewurst.
เมียก็
อืม
จากคนบ่มากินตับมาอยู่นี่กินตับบดกับขนมปัง กินได้เสย แซ่บ หิวหลายเนาะถามเมียบ่ได้เลยเจ้า แค่กินเอาโลด ไม่เอาตับเมื่อเช้าแล้ว ตับนั้นก็อร่อย
อันนี้ กินที่ขนมปังได้ อันนี้ด้วย แต่อันนี้ไออยากกิน
อยากกินกับโต๊ดก็กิน
นี่ Teewurst อร่อย ไม่รู้คุณชอบไหม
ก็อยากลองดู อย่าสอนเมียกินอีหยัง กินเป็นแล้วก็ยาก เป็นแค่ จำไว้ที่รัก อีหยังก็ได้ก็อย่าสอนเมียกินกินเป็นแล้วมันยาก อันนี้คือกันกินครั้งแรก <laughs> จักกระเทียมลิ้น แต่ได้สองคำบ่สามารถกินต่อได้ตอนแรกๆทั้งข้าวด้วยเพิ่นบ่สามารถกินได้ ผ่านไป2-3 อาทิตย์อยู่ดีๆคิดอยากบัดนี้ คิดอยากให้ผัวซื้อมากินได้เซ้ยรอบที่สองกินได้ง่ายรอบสามเว้ยโหยหาถามกินเอาเลยบัดนี้ สอนกินไปแล้วก็ยากสิละแอลกินบัดนี้ แซ่บบ่
อืม
ที่รัก เสิร์ฟไวน์หน่อย เอาไวน์แดงอยากกินไวน์แดง แก้วอย่าเก็บแล้วแก้วอยู่ในตู้ darling กินไวน์แดงบำรุงเลือดเด้อ <laughs> อันนี้สีแดงแล้วมันบ่
อืม อันนี้ไม่ใช่ไวน์
อิหยังนี่
ปด
โอ้เจ้ากินกับกอกเว้นหาน่ะ
เนี่ยนะบางทีคุณกินด้วยแต่
เป็นเห็นเป็นสีแดงด้วย
เนี่ยแต่อันนั้นหวานหน่อย
นี่ตับบดเพิ่น ชิมทุกอันเลยแหละ darling
อืม
กินทุกอัน
Yeah.
กินแล้วมันแค้น
ที่ไหนฟ้าคงฟ้า
นี่ฝาอันนี้ อันนี้
ฟ้านี้
อันนี้คืออันนี้ คิดว่า คุณจำได้ไหมพลาสติก อันนี้ เออนั่นนะคือกันหลายจำว่าได้กล้องก็คือกัน
ไม่อันนี้เป็นเทวส
คนละรสโอเค เอาออกหมดเนาะ
เดี๋ยวออกได้เพราะว่ามีฟ้าอยู่
เพราะว่าเป็นแบบนี้
บางคนเป็นพลาสติกด้วยแต่เปลี่ยน
เปลี่ยน คนละทีละ อ่ะเชิญมาเสิร์ฟเมียสิ เสิร์ฟเมียหน่อย darling โอ้เห็นมีเพิ่นใส่บักอันนั้นน้ำตัวนี้ darling
Wat?
นี่ มักแดงๆบักอีหยังก็
Hm?
ลูกแดงๆนี่แหมนี่ ที่เออลาไดน้ำ
Radijs. แต่กับนี้ไม่อร่อย
มีเทศลาได
เขาทำเป็นโชว์
อืม
สีสวย
อืม อืมไม่อร่อย
อืม
อันนี้ไม่อร่อย เอาอันนี้ดิ ไม่อร่อย
อันนี้ไหม นี่อร่อยด้วย
อันนี้ขม
เนี่ย
อันเมื่อเช้าอร่อย
ปกติตับขม
อืม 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 ตับนี่แซ่บนี่ ตับตัวนี้แซ่บตับ มีพริกน้ำตับบดคือกัน ตัวนี้แซ่บกินกับขนมปังตอนเช้าแซ่บ
อืม
ขอบคุณที่รัก อันนี้แซ่บ อืม อันเมื่อเช้าอร่อยกว่า
อืม
ไม่อร่อย บักนั้นอร่อยกว่า
นี่
ที่ซื้อมาเป็นกระปุกเล็กๆ
อืม
อย่าชอบสองอันนั้น หมดแล้ว <laughs> เหลือสองอัน โรสลาเล้ง
Proost.
มาอยู่นี่ศีลห้าถือบ่ได้ดอก <laughs> มดดำจักมาแต่ไสขาหมดพร้อมขาหมดพร้อม อันนี้มีแอลกอฮอล์ด้วย
ลืมซื้อก๊าซ
ถือศีลห้าบ่ได้ค่ะ ปกติศีลห้าถือได้อยู่เด้ บางมื้อถือได้ฮอดศีลแปดพุ่นอยู่บ้าน อันซุมื้อนี่ศีลห้าบ่ได้เด้อต้องกินไวน์ซุมื้อกับผัว <laughs> เพราะหยังกินบำรุงเลือด
แต่
เลือดสีสวย
ตับนี่ กลับไปเมืองไทยได้
บ่ให้เมียอ้วนได้จั่งใด
อันนี้ไม่ได้ อันนี้ใช้ตู้เย็น
อยู่เรือคนละลำมันยาก ผู้อื่นเขาบ่อ้วนญ้อนเขาบ่กินคือเฮานี่ล่ะเนาะที่รัก
อืม
คนอื่นเขาไม่อ้วนเพราะเขาไม่กินเหมือนเรา เรากินโต๊ด เรากินอาหาร มีผลไม้แอนโยเกิร์ต กาแฟเอกบัดนี้ยามมื้อแลง
กินไวน์
อันนี้อีกอันหนึ่งพอ เดี๋ยวอ้วน เนี่ย เดี๋ยวชอบอันเมื่อเช้าอร่อยมาก
ทำแบบนี้
<laughs> เอาแค่นี้พอขม ด้วย อร่อย เช้า มื้อเช้าก็กินชีส กินไปสองสามชีสพุ่นสามรสพุ่นเช้านี่ กับตับ ผัดหน่อไม้แล้วกินหน่อไม้ โอ้ยเยอะไปที่รักของญาติเอาหน่อยๆเด้อ เอาบักพริกมา ใหญ่ด้วย นี่อันนี้มันยังแสบ แต่มันได้หน่อย
แต่ที่เอาไปไทยมีอร่อย
ตอนแรก มีแมวเนาะ เห็นแต่เพิ่นซื้ออาหารกระป๋อง ตับมาให้แมว แมวเพิ่นเฒ่ามันบ่กินอาหารเม็ดเว้ยเพิ่นยิง เพิ่นกิน นิ่มๆคือปลากระป๋องบ้านเฮา กระปุกกระปุกก่อนเพิ่นเปิดออกก็ได้กินแต่กินตับนี่ล่ะ ข้าวเด้
อืม
เปิดให้แมวกินข้าวพอพ่อเจ้าของกินตับ <laughs> จะข้าวอยู่ไสแสบพอแล้วที่รัก
อืม
พอแล้วอย่าสิอ้วน <laughs> อย่าอ้วนแล้วมันสิอ้วนกว่าเก่า สลัดบ่ ที่รัก
อืม
สลัด พอ เผ็ด สลัดบ่
อืม
บ่เอา บ่แล้ว
สลัดกินกับอาหาร
เอาไว้รอบหลัง ไม่ได้ไม่ใช่ของอยาก <laughs> เอ้ย